ครับสวัสดีครับพี่น้อง อันนี้จะมาพามาย่างหมูก้อยครับ ก้อยหมูครับ เนาะฮะ ครับ ก่อนเฮาก้อยเฮาก็มาซอยก่อนครับ เฮาย่างเสร็จแล้วเฮาก็มาซอย ซอยคือหั่นครับ ภาษาไทยก็เอิ้นว่าหั่น ภาษาลาวก็เอิ้นว่าซอยครับ หั่นบางๆครับ หั่นบางๆเพื่อมันจะได้เข้าน้ำนัวเนาะครับเนาะหมู น้ำตก ที่ ทำหมูน้ำตกครับ หนุ่มเมืองชลก็บ่ได้ อยู่สวนครับ มาเที่ยวพัทยาครับ ก็ช่วงนี้ก็มาเที่ยวพัทยาอยู่ครับ เดี๋ยวสักวันก็ บางๆจะออกไป พาพี่น้องไปเบิ่ง แถวๆชายหาดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดชายหาดมันเป็นจั่งใด มันเงียบเหงาบ่ แล้วหนุ่มเมืองชลก็สิได้เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งนะครับเด้อ มื้อนี้พาก้อยหมูก่อนครับ เอามาก้อยหมูกินครับ ครับ เดี๋ยวเอาหมูมาอีกครับ เอามาหั่นอีกครับ โอ้ยยังร้อนอยู่พี่น้องเอ้ย ยังร้อนๆอยู่โอ้ ร้อนครับร้อน ใส่ส้อมมันก็บ่ถนัดเด้ครับพี่น้อง บ่ถนัดคือเฮามือจับเลยครับแต่ว่ามือจับมันก็ร้อนครับเฮาก็ออกจากหม้ออบใหม่ๆเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยร้อนร้อน ยังร้อนๆอยู่ครับ สลับกันใส่ครับส้อมบ้างมือบ้างครับ แต่ว่ามันก็บ่ถนัดคือเฮาใส่มือดอกครับ ใส่มือนี่ล่ะถนัดดี ครับเนาะ อ่ะเฮามาเตรียมหมูกันครับ ตอนนี้เฮาเตรียมหมูกันก่อนเนาะครับเนาะ เบิ่งกันยาวๆครับพี่น้อง นี่คือ การเริ่มต้น ของ ที่มาของก้อยหมู หรือว่าจะ ทำยำ ยำหมูครับ ยำมะนาวบ่ได้ยำใส่หมูม่วงครับ เดี๋ยวเป็นจั่งใดจั่ง คอยติดตามกันครับ เอามันส่วนที่หั่น ให้มันเสร็จก่อนครับ ฮ้อนครับต้องใส่สลับกันมือกับใบก็ต้องสลับกันครับ มือกับส้อมก็ต้องสลับกันไปเรื่อยๆครับ เมนูอาหารเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ หาง่ายๆนี่ล่ะเอามัน หมูคนละครึ่ง หมูคนละครึ่งนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้ยสมโตนี่เด้เฮียน
ครับ เอาหมูมา เติมอีกครับ ต้องเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลานนำเลยครับ เฮ็ดหลายอยู่ครับหนุ่มเมืองชลต้องเฮ็ดหลาย เพื่อลูกเพื่อหลานนำ นั่นน่ะ ฮ้อนนะพี่น้อง ฮ้อนหลายครับ ใส่สลับกันนี่ล่ะ มันบ่ถนัดคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ไปก็บ่ถนัดสู้มือเฮาบ่ได้แล้ว บ่ใส่ก็บ่ได้ครับพี่น้องมันฮ้อน หมูใหม่ๆเนาะครับเนาะโอ้ยฮ้อนเลย ฮ้อนแล้วครับ ครับ หมูฮ้อนๆอยู่ครับ เทิงเป่าเทิง ฮ้อนอ่ะหั่นลงไปครับ เดี๋ยวก็เสร็จครับเดี๋ยวก็เสร็จ ครับ สลับกันครับใส่สลับกัน มือครับสลับกันครับ หมดถนัดคือมือจับครับ ครับ ครับร้านก็ไปโรงเรียนมาแหละครับ ตายังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ ร้านไปโรงเรียนมาเดี๋ยว กำลังกักก้อยหมูอยู่ครับ ครับ เอาเอา ตรงขั้นตอนต่อไปก็มะนาวครับ เอามะนาวมาใส่ครับ เอาเม็ดมันออกก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะมันจะสิบ่ขม ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เอาพริกผง ข้าวคั่ว ครับ ข้าวคั่วใหม่ๆนะครับใส่เกลือจักหน่อยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเพื่อความนัว ใส่เกลือหนุ่มเมืองชลมักใส่เกลือครับก้อยหมูต้องใส่เกลือ เพื่อว่ารสชาติมันจะได้ คงที่ครับ ตามมาด้วยผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับตัวนี้ ตัวนี้ใส่หลายใส่หลายแซ่บหลายครับ ต่อไปด้วยพริกผงครับ ใส่พอนัวครับ ใส่น้อยหนึ่งโอ้มันเบิดพอดีครับใส่เบิดพี่น้องใส่เบิด อ่า ตัวนี้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ใส่จักสอน สอนกว่าๆนะครับพี่น้องใส่หลายมันสิแหยะ ใส่พอหอมครับ ใส่พอหอมครับ เสร็จเรียบร้อย อ่ะคนก่อนพี่น้อง คนให้มันเข้ากันซะก่อนครับพี่น้องตัวนี้ คนไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้มันเข้ากัน เอาสิได้ใส่บักนาวลงไปมันก็สิได้ทั่วเนาะครับเนาะ คนให้มันได้ๆครับ คนมันเข้ากันทุกอย่าง เกลือหรือว่าผงนัวหรือว่าครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่มะนาว ใส่มะนาวลงไป เอาใส่ให้มันเปรี้ยวครับใส่ให้มันเปรี้ยวๆมันจึงน่ากินครับ ตัวนี้เฮาก้อยมะนาวครับหมูก้อยมะนาว ครับ โอ้ หลุดมือแล้วครับพี่น้อง เมินครับ เมินมะนาวมะนาวเมินหนาม ครับ ใส่ใส่เพื่อความเปรี้ยว คนเบิ่งครับพี่น้อง คนเบิ่งก่อน เพื่อเราจะได้ชิม คนมันเข้ากันครับ มื้อไหนครับ นี่ครับ เราคนเรียบร้อยแล้วมันสิได้จั่งซี้แล้วเราสิมาเอาหอมลงครับหอมผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ครับอันนี้ก็ผักผมก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับช่วงระยะเรา กำลังย่าง เอาจังมาเบิ่งต่อครับพี่น้อง หนุ่มเมืองชลก็บ่มีตากล้องครับก็ใช้ตากล้องด้วยตัวเองก็ ต้องตั้งกล้องไว้ครับ เอาครับเอามา เริ่มต้นกันใหม่ครับ ครับ คนนี้ด้วยครับ เพื่อจะให้มัน ความ นัว แซ่บครับ ยังขาดนัวครับ ใส่น้ำปลาลงไป ครับเอามาใส่หอมกันครับนี่ครับ จวดเลยครับ จวดหมดเลยครับ ครับ หอมเตรียมไว้ใส่ให้หมด แล้วเราก็มาคนกันอีกครับ คนให้มันเข้าๆกันครับ เพื่อมันจะได้นัวทั่วๆกันครับโอ้เหี่ยซ้ำ อืม คนแห้งได้ก็เหี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะซิมเบิ่งอีก โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ยังขาดนัวอีกครับหนุ่มเมืองชลนี่กินนัวแน่ครับ ใส่มะนาวจังหน่อยก่อน สงสัยบ่พอมะนาว ครับ มะนาวชิ้นสุดท้ายน้ำปลาอีกจักหน่อยครับ ครับ หน่อยหนึ่งครับที่จริงหนุ่มเมืองชลก็บ่ค่อยใส่น้ำปลาครับ ใส่แต่เกลือ เพราะรสชาติมันสิบ่เข้มข้น ครับ เรียบร้อยเป็นการ ใส่จาน หิวข้าวแห้งพี่น้อง ตักเลยครับคนเดียวก็ตักเลย หนุ่มเมืองชลหิวข้าวแห้งแหละ ตอน กินข้าวเช้ากับตวงนี่ก็จะเป็น บ่ายโมงนะครับพี่น้อง กินข้าว เช้าพัทยาก็คืออยู่ บ้านนอกเฮาเลยครับ กินข้าวเช้าพัทยานี่บ่ายโมงครับ ครับ ตักให้พูนๆไปเลย ครับเหลือไว้ให้เฟรมครับ ครับ จงไว้ให้เฟรมนำ เฟรมอยู่เฟรมไปเด่นอยู่ ตอนนี้ก็ จัดใส่จาน เคลียร์พื้นที่ก่อนพี่น้องแป๊บเดียว